อัตหิอัตโนนาโถอัตหิอัตโนนาโถตนวิเวกตน
เอาอันนี้ก็ช้างอีกแล้วว่า
อีกแล้ว อีกแล้วช้างอีกแล้ว
ฮะ ชฎาเหมือนกัน
ถ้ากูผิดชิบหายเลยนะ อันนี้จุฬา
นี่อันนี้จุฬานี่จุฬา
อันนี้จุฬาค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นี่ไงราชภัฏ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบิบเบลเลอร์นะคะ คนเดิมค่ะ
โอ้นี่สวยนะ
วันนี้สวยวันนี้สวย
ปากฉ่ำเลยอ่ะ เออเออ
ลูกแก้วค่ะวันนี้ชื่อลูกแก้ว
ทำไมชื่อลูกแก้วอ่ะ
เอ่มคือไม่รู้เหมือนกันอยากชื่อลูกแก้วเพื่อนมีเพื่อนชื่อลูกแก้วด้วยล่าสุดไปกินเบียร์มาด้วยกันก็เลยแบบว่าเอ้ยนึกถึงชีขึ้นมาเลยวันนี้ขอชื่อลูกแก้วแล้วกันนะคะ
challenge นี้เกี่ยวข้องกับการศึกษาของเรา บีเราเป็นคนมีการศึกษาเนาะ
หนูจบด็อกเตอร์อะจบตรีที่ไทย จบโทที่วอชิงตันดีซีแล้วก็จบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้านเออเกี่ยวกับโมเลกุลต่างๆอะใช่ค่ะ
ตอนที่จบเอ่อ พี เอช ดี อันนี้จบ
พี เอช ดี คืออะไรคะ พี เอช ดี คืออะไรคะ
อ่ะพูดถึงเรื่องการศึกษาแน่นอนว่าทีมเราเป็นคนมีการศึกษาดี ดีแบบเวลาที่ไทยอะไรแล้วคนชอบคิดว่าเราแอบแกล้งทำเป็นไม่รู้อะ
อ่าฮะ
เออคือ
ยาก
คนคิดว่าเราเป็นคนมีการศึกษาดีขนาดนั้นเลย
เออ
ซึ่งในความเป็นจริงไม่รู้คือ
ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ไม่รู้
ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนคิดว่าผมแกล้ง
อ่ะซึ่งมันไม่ทุกคน
ไม่แกล้ง
อะไรที่เกี่ยวข้องกับความรู้แล้วตอบไม่ได้คือไม่ได้แกล้งอันนี้ของจริง
ใช่ โง่จริง โง่จริง โง่จริง
challenge ใช่ไหมเกี่ยวข้องกับการศึกษาเพราะทุกคนเป็นคนมีการศึกษา
อืม
ผ่านสถาบันการศึกษามา
ค่ะ
ไม่ว่าสถาบันใด ๆ ก็ตามในระดับไหนก็ตาม
อ่า
เนาะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่แม็กกี้เขาก็ชำนาญมากเลยนะเขาเชี่ยวชาญมากจริง ๆ เราทำงานเป็นอาชีพอะไร
โสเภณีค่ะโสเภณีค่ะ
เออเออเออกูว่าไม่เหมาะกับ challenge นี้แล้ว
เอาเร็วๆค่ะเราตอบไม่ต้องคิดเนาะ
อ่ะตำแหน่งของเราคือ
Graphic designer
โอเคเป็น graphic designer อ่ะเราเราเรียนกราฟิกที่ไหนมา
Yeah. มอรังสิต
มอรังสิตเนาะ
Yeah.
พิมก็คือจบมหาลัย
เอ่อมอรังสิต
มอรังสิตนิเทศศาสตร์มอรังสิตเนาะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการทายโลโก้มหาวิทยาลัย
อ๋อ
แล้วเราจะไปรู้โลโก้มหาลัยได้ยังไงอ่ะ
เชื่อสิว่ามันไม่ได้ยากเกินไปหรอก
โอ้ยไม่ใช่ง่ายๆนะ
ยากอยู่นะ
หาหายาพี่มันยากมากเลย
วิกเอาจริงๆรู้แค่ของตัวเองแม้เลยแต่มออื่นไม่รู้เลยอ่ะพอดีว่าแบบไม่ไม่ได้มีแฟนอยู่มหาลัยอื่นนะคะเลยไม่ค่อยไปสังเกตเสื้อเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยรัดแรดเท่าไหร่
ใช่ไม่เหมือนพี่แม็กกี้ใช่ไม่เหมือนพี่แม็กกี้
เออกติกาก็คือว่าเราจะมีภาพโลโก้ของมหาวิทยาลัยในเมืองไทยขึ้นให้บนจอ ซึ่งแน่นอนว่าโลโก้นั้นจะถูกตัดทอนบางส่วนออกไป
อ่ะ
เช่น ชื่อมหาลัยหรืออะไรอย่างนี้เนาะมันจะไม่ปรากฏอยู่ในภาพโจทย์
ค่ะ
แต่ละภาพมีเวลาให้ สิบ วินาที ในการตอบว่าโลโก้นี้คือโลโก้ของมหาวิทยาลัยอะไรนะคะยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนแค่นั้นค่ะ
ค่ะ
ได้
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะใครอยู่มอไหนมาร่วมเล่นไปกับพวกเราได้นะคะอืม
อ่ะแต่ก่อนดูต้องทำยังไง
ก่อนดูก็ต้องคือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
ราชภัฏปะ เนี่ยเหมือนพานขึ้นไปอ่ะไม่ใช่ราชภัฏขอวีอะไรอ่ะพะเยาตอบเป็นพะเยาไปก่อน
มอทอค่ะมีความคุ้นอันนี้มอธรรมศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะรู้สึกว่าจะใช่นะลักษณะแบบนี้อ่ะ
ธรรมศาสตร์ค่ะ หรือเกษตรธรรมศาสตร์ค่ะเพราะว่าเป็นพานแล้วก็ข้างบนเนี่ยเหมือนอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่า อะไรนะรัฐธรรมนูญอะ
อ่ามอธรรมศาสตร์น่าใช่
ธรรมศาสตร์ไงสีแบบแดงเหลืองอย่างเงี้ยธรรมศาสตร์ป่ะ แน่นอนแหละเพราะว่าเรามีความรู้แน่นอนแหละเพราะว่าเรามีความรู้
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
มองธรรมศาสตร์ปะคะดูจากสีเหลืองแดงอะธรรมศาสตร์อะ
อันนี้ ใช่ไหมคะและเหลืองแดงคือสีประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ตราสัญลักษณ์จะเป็นธรรมจักร
อ
เป็นธรรมืจักรเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพานที่มีรัฐธรรมนูญอยู่ด้านบนก็คือเขาก็คือจะยึดมั่นในหลักของคติธรรมพระพุทธศาสนาเลยเป็นตาธรรมจักรแล้วก็ยึดมั่นในรัฐธรรมนูญก็
ม ธรรมนูญ อ่า
ครับผม
คือแต่ก่อนชื่อเต็มๆคือมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง
โอ้แล้วการเมืองเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่คือเขาก็คือจะเน้นเรื่องด้านกฎหมายด้านการปกครองด้านอะไรแบบนี้ไปเลย
การเมืองอืม ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากนี่เลยถ้าเป็นพวกนักกฎหมาย
นิติเอยอะไรเอยนิติธรรมศาสตร์จะค่อนข้างเด่นอะไรอย่างเงี้ยรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม จริงจริงจริง
นี่ไงนี่ไงเออมอกรุงเทพค่ะมอไอเติร์ก
Bangkok University ตึกเพชรไงมันก็น่าจะใช่แหละ
อันนี้มากรุงเทพเอ้ยยังจำได้ผมยังคิดอยู่เลยเมื่อกี้มากรุงเทพอะไรวะใช่มากรุงเทพ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ <laughs> เป็นเพชรจำได้ว่าตึกเขาเป็นเพชรไง
มอกรุงเทพค่ะเป็นเพชรเนาะเปรียบเสมือนว่าคนที่มาเรียนเนี่ยดุจดังเพชรเม็ดงามที่ถูกเจียระไนเสร็จแล้วนะคะมอกรุงเทพค่ะ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อันนี้มอกรุงเทพเพราะว่าเราเคยไปทัศนศึกษาที่มอกรุงเทพมาก่อน
หรอมหาวิทยาลัยพาไปทัศนศึกษาหรอ
ใช่ มหาวิทยาลัยพาไปแล้วก็ไปชมของเขาว่ามหาวิทยาลัยเราอ่ะไม่ได้มีแบบนี้ไม่ได้มีแบบนี้
อันนี้คือ Bangkok University หรือว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
เพราะว่ามันติดตามเสื้อด้วยแหละใช่ไหมใช่มันก็เลยดูชัด
อ่าใช่ ชื่อผู้ก่อตั้งคือคุณสุรัตน์สุรัตน์เนี่ยแปลว่าแก้วอันประเสริฐ
อ๋อ
ก็หมายถึงแบบเอออัญมณีที่มีค่าก็หมายถึงเพชรซึ่งลูกชายเขาว่าชื่อคุณเพชรโอสถานุเคราะห์
เออ อ๋อ
อ่านะเขาก็จะเปรียบเหมือนกับนักศึกษาเป็นเหมือน
เป็นเพชรเราต้องค่อยๆเจียระไน
เป็นเพชรที่รอการเจียระไน
โอ้โห
เออ
ลึกล้ำล้ำลึก
ก็คือแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าเพชรเนี่ยมันแสดงถึงความมีคุณค่าและความแข็งแกร่ง
อ่า
เพราะเพชรเป็นมัน
อ่าใช่ป่ะ เพราะทำอะไรยาก
ทำลายยากแกร่งมากแล้วก็คือรอการเจียระไนก็ให้แบบเติบโตไปแบบมีคุณค่ามั่นคงแข็งแกร่งและเป็นที่ยอมรับของสังคม
อ่า ใช่เลย ครับ
อันเนี้ยพระพิฆเนศใช่ไหมอาจจะเป็นมอทางภาคอีสานหรือเปล่า
นเรศวรไหมไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ไปมอนเรศวรไปก่อน
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันนี้เกษตรศาสตร์ไหมพระพิฆเนศ
อันนี้เหรอมหาวิทยาลัยของไอบีปะเอ่อราชภัฏสมุทรปราการ
ว้ายว้ายอุ้ย เป็นรูปช้างสามเสียนอะไรอุ้ยคุ้นๆจังเลย พระนเรศวรนเรศวร University ใช่
ศิลปากรไปศิลปากรไปฉันว่าศิลปากรมาพระพิฆเนศ
อ่ะตอบเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
หนูตอบนเรศวร
เพราะว่าเห็นเป็น
ช้าง
ซึ่งอันนี้คือเป็นพระพิฆเนศซึ่งอันนี้คือพระพิฆเนศนะคะ
พระพิฆเนศ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ช้างเอราวัณช้างเอราวัณจะเป็นช้างสามเสียนเนาะอันนี้คือพระพิฆเนศและแน่นอนว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
อ่า อือหือ
และเป็นเทพแห่งศิลปะวิทยาการทั้งปวงศิลปะวิทยาการทั้งปวง
ศิลปากรเหรอ
ศิลปากรค่ะ
อุ๊ยไม่รู้มาก่อนอุ๊ยชอบ
อ่าซึ่ง จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ทำกิจการใดๆก็ตามหรือเรียนเกี่ยวกับศิลปะอาจจะนับถือพระพิฆเนศนักดารานักแสดงนักดนตรีนักประพันธ์ต่างๆเลยเนาะก็คือจะบูชาแบบพระพิฆเนศศิลปากรค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
กรค่ะ
อุ๊ย มอฟาอีสเทิร์นค่ะเอ้ยเขาก็จะดูทันสมัยอันนี้ดูอันนี้นึงมากมออ้ายมออ้ายมอสงขลา
อุ้ย อันนี้มันออกแนวคริสต์บ้างเหมือนมากางเขนเลยอะมหาลัยพายัพพายัพปะเออ
มสมสวไปมสว
อุ้ยอันนี้คุ้นมากเลยอ่ะ อันนี้มหาลัยนุกเนี่ยใช่ไหมมสวอันนี้มสว
ไม่พลาดค่ะศรีนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะอันนี้เป็นตากราฟอ่ะเออไม่พลาดเนาะอันนี้มันต้องติดอยู่ที่เสื้อเรา
ลังสิตมันลายขอ เบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อันนี้เหมือนคิสบ้าอยู่แถว
อ่ะเห็นเป็นรูปอะไรเห็นเป็นรูปอะไร
ไม้กางเขนอันนั้นอ่ะ
อ่าเห็นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็น
ใช
cross เหมือนไม้กางเขนซึ่งจริงๆแล้วบีเป็นคนเรียนเอ่อคณิตมาเนอะวิทย์คณิตใช่ไหมอันนี้คือเป็นรูปของกราฟค่ะ
่ กราฟอะไรคือกราฟอ่ะอะไรคือกราฟอ่ะจบตรีที่ไทยจบโทที่วอชิงตันดีซีแล้วก็จบจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้านเออเกี่ยวกับโมเลกุลต่างๆอ่ะใช่ค่ะ
เออ แกน x แกน
ไม่
y อ่ะแล้วเป็นกราฟอ่ะเออ
อ๋อเหรอทำไมเขาถึงเอามาทำเป็นโลโก้วะ
และอันนี้คือมสวถูกต้องมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ
อ่า ตรงกลางเป็นรูปถนนเป็นรูปทางด่วนปะ
แบบนี้เหรอคะ
ไม่มันเป็นรูปกราฟ เป็นรูปกราฟอันนี้คืออันนี้คือกราฟนะ
แกน x แกน y
ใช่เป็นกราฟอันนี้ไม่น่าพลาดนะคะ
ไม่พลาดค่ะถ้าพลาดก็คือแบบจบมาได้ยังไง
เออ งงมากเนาะแล้วสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์มาจากกราฟที่เขียนแทนสมการทางคณิตศาสตร์
อืม
y เท่ากับ e กำลัง x
นะคะ
รู้จักความหมายไหมคะ
ไม่ค่ะ
ว่าทำไมถึงเป็น y เท่ากับ e กำลัง x
ทำไมทำไม
เพราะ y เท่ากับ e กำลัง x เนี่ยหมายถึงการเพิ่มขึ้นหรือการงอกงามตรงกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่บอกว่าการศึกษาคือความเจริญงอกงามอื
อ่า อ่าเจริญงอกงามจริงๆด้วย
ม เออเด็กมสวยังไม่รู้เลย
นะคะ
อ่านอะไรก่อน อันนี้อะไรอะพี่
ชฎาเหรอ อัตตานี
อัตหิอัตโนนาโถอัตหิอัตโนนาโถ ตนวิเวกตน
ส่วนดุสิตเหรอ อุ๊ย อ่ะเออสวนสุนันท์เอาไปสวนสุนันท์ไปก่อน
มอจุฬาเหรอจุฬาเหรอจุฬาไปก่อนจุฬาดีกว่าไม่ตอบ
โอ๊ย โอ๊ยธรรมศาสตร์อีกรอบหนึง
อ่านไม่ออกด้วยอ่าอันนี้มอเชียงใหม่
จุฬาค่ะจุฬาเนาะอันนี้
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อ่ะคำด้านบนอ่านออกไหม
เมื่อกี้นุกอ่านไปอัตตานีเลย
อัตตานังอุปมังกเร
แปลว่าอะไรคะ
อันนี้แปลว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
อือหือ
ดูเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความแบบนุ่มนวล มีอยู่ในประเทศไทยด้วยเหรอพี่มีอยู่ในประเทศไทยด้วยเหรอพี่
มีสิคะ
นั่น
มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อุ้ยเป็นสองรอบแล้วนะที่มหิดลไม่เคยได้ตอบใน challenge น่ะ
ใช่ไหมตอน
มันคิด
ตอนสถานที่ก็ไม่ตอบ
คือมันอยู่ในหัวพี่แต่มันไม่รู้มันจะมาข้อไหนแล้วก็คือตอนนั้นมันคือมันคิดไม่ทันมามาอะไรสักอ่ย่าง
อา ซึ่งสัญลักษณ์เขาก็จะเป็นพระมหาพิชัยมงกุฎนะแล้วก็มีตรีและจักรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีนะคะที่เห็นเป็นมอม้าอันนี้คือพระนามาภิไธยของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
อืม
พี่ใหม่คือมีแต่มอดังๆแล้วเนาะไปตอบมออะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลยอ่ะ จริง
อันนี้จุฬา แล้วเมื่อกี้อะไรจุฬาไปก่อนดีกว่าไม่ตอบอันนี้จุฬาใช่เลย
เอ้ยนี่อันนี้จุฬานี่จุฬาชมพูชมพูสีชมพู
อ่ะอันนี้จุฬาด้วยอีกจุฬาอีกอันหนึ่งจุฬาค่ะจุฬาเนาะอันนี้ อันนี้จุฬาค่ะเพราะเป็นสีชมพูเป็นสีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
นี่ไงพระเกี้ยวค่ะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นี่ไงราชภัฏ
อันนี้จุฬา
นี่อันนี้จุฬานี่จุฬา
อันนี้จุฬาค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นี่ไงราชภัฏ ราชภัฏไหนอะ ราชภัฏหมดเลย ราชภัฏอะไรอะต่อราชภัฏอย่างเดียวหมดเลยได้ปะราชภัฏอะเออคือราชภัฏ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
ใช่ปะ
ซึ่งอันนี้คือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
จริงเหรอ
จริง อันนี้
ไม่พลาดเหมือนกันค่ะ
ไม่น่าพลาดเนอะเห็นบ่อย
ใช่ ว่าน่าจะเป็นอันที่ช่วยทุกคนด้วย
นี่ไงราชภัฏ
แล้วมีสีด้วยไง
ใช่
มีสีชมพูช่วยด้วยก็เป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเลยคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะสัญลักษณ์คือพระเกี้ยวนั่นเอง พระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเนาะส่วนชื่อของมหาวิทยาลัยเนี่ยรัชกาลที่หกซึ่งเป็นลูกของรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นคนที่พระราชทานชื่อนี้มาอืม
เฮ้ยอันนี้ก็ช้างเมื่อกี้นกไปถึงช้างเอราวัณ
อุ้ย
อันนี้อันนี้อะไรเหมือนตากรุงเทพเลยอะตาของกรุงเทพไหม อันนี้เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์เป็นช้างเหรอ
อุ้ยพระนเรศวรมาอีกแล้วเหรอ
อ่ะอันนี้มหาวิทยาลัยเอบีสมุทรปราการราชภัฏสมุทรปราการ
มสุโขทัยปะ
รูปช้าง มหาวิทยาลัยสุรินทร์มีปะ สุรินทร์
มชเชียงใหม่มชสีม่วงอะ
มาแล้วค่ะช้างชูเขาเพิงเชียงใหม่นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อัตตานังธรรมยันติปันทิตาก็คือบัณฑิตย่อมฝึกตนนะคะสัญลักษณ์เป็นช้าง งวงจับคบเพลิงอยู่
จักรเพลิงเชียงใหม่เหรอ
มอเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าที่เห็นเห็นเด็กมันจากที่เขาไปรับนอนแล้วเขาชอบถือเออใช่ปะ
สีม่วงเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเนคไทสีม่วงเอ่อหอนาฬิกาสีม่วงอันนี้ก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถูกต้อง
เออสีมันชัดอันนี้สีชัดอันนี้ได้สีเลย
มชค่ะอันนี้ถ้าไม่ได้ก็คือต้องโดนตบหน้าคือต้องโดนตบหน้าแล้วแหละ
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะอัตตานังธรรมยันติปันทิตาแปลว่า
ไม่เคยท่องเลยไม่เคยท่องเลยพี่ใบจริงๆคือรู้แค่ว่าตาสัญญามชคือ
แปลว่า
ช้างชูครับช้างชูคบเพลิงร่าเริงอดทน
เออคือจะเป็นรูปช้างนะคะเขาบอกว่าการย่างก้าวของช้างหมายถึงความเจริญก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง
อัน ใช่ลูกช้างเชือกใหม่ลูกช้างมชอะไรอย่างเขาจะพูด
อ่าเขาเรียกแบบนั้น ใช่ไหมแล้วก็คบเพลิงหมายถึงความสว่างไสวของปัญญาและวิชาการค่ะ
อืม
ส่วนรัศมีแปดแฉกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของคณะทั้งแปดที่มหาวิทยาลัยจัดตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสีม่วงก็เป็นสีประจำ
มหาวิทยาลัยด้วยค่ะเป็นสีม่วงดอกรักเนาะ
เออโอเคอันนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่รอเก้าอันนี้เลขเก้าก็เหมือนมหาวิทยาลัยราชภัฏอีกแล้วว่า เป็นแม่โจ้ไปอันนี้เป็นแม่โจ้หุยยากมาก
เก้าเกี่ยวรอเก้าหรือเปล่า มหาวิทยาลัยภูมิพลมีไหมมหาวิทยาลัยภูมิพลไป
อันนี้เหรอเป็นเออเดี๋ยวนะเป็นเปลวไฟอ่ะมันมีความเป็นแบบอืมมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาค่ะอืม
มอ มอแม่โจ้ไปคิดไม่ออกแต่ตอบไปก่อน
อันนี้ลาดกระบังปะลาดกระบังปะโนไปก่อนโนเป็นภาพไฟอ่ะเบิร์น
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
ซึ่งอันนี้คือมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
หรอ
เออ
หรอ
บูรพา
บูรพา
ไปบ่อยด้วยสิเราอะ
ทำไมไม่
ชอบไปบางแสนตรงกลางคือรูปเลขไทยเนี่ยเลขเก้าเนี่ยหมายถึงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วรอบๆเนี่ยเป็นกนกเปลวเพลิง
วะ อือหือ ว่าแล้วเออ
เห็นไหมอ่ะกนกเปลวเพลิงอันนี้หมายถึงความรุ่งโรจน์และรุ่งเรืองรัศมีประกอบแปดแฉกแล้วก็ด้านล่างเป็นเส้นโค้งหมายถึงความเคลื่อนไหวและการพัฒนาแบบไม่มีที่สิ้นสุด
สุดยอดสุดยอด
อืม
เฮ้ยอันนี้คุ้นๆมากเลยอ่ะราชภัฏหรือเปล่าไม่ใช่
อ้าวอันนี้ก็มสว มสวมาเยอะจัง
เอาอันนี้ก็ช้างอีกแล้วว่า
อีกแล้วอีกแล้วช้างอีกแล้ว
ไม่รู้หนูจำได้ว่าเทาเทาแดงๆอ่ะมหาลัยนุ
อันนี้มอขอนแก่นไปเออ
อุ้ยมอนเรศวรใช่ป่ะใช่ดิมอนเรศวรต้องใช่แล้วล่ะมันเป็นเอกลักษณ์อะเออเราต้องยิ้มมาจากเอกลักษณ์ของเขา
นเรศวรนี่แหละเพราะว่าอันนี้เป็นช้างตาแดง
อ๋อมอนเรศวรค่ะนเรศวรค่ะว่านเรศวรเพราะเป็นช้างอุ้ยดี
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อันเนี้ยอาจจะเป็นช้างหรือเปล่าที่อยู่คู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าจำดูเคยดูก้านแก้วไงดูเคยดูก้านแก้วไง
การกล้วยปะ
เออการกล้วย
อ่ะอันนี้คือมหาวิทยาลัย
ถูกเธอ
นเรศวรจ้า
อุ้ยอันนี้ชัดมาก
ใช่ไหม
ชัดที่สุดละ
เพราะช้างแตกต่างจากช้างของมหาลัยอื่นเป็น่ช้างศึก
ใช
นเรศวรเนาะใกล้ๆกันมาก
ใช่ค่ะ ใกล้บ้านเราอยู่พิษณุโลกค่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
น้องฝึกงานเราอยู่นเรศวรเยอะนะ
เออ เออเออ
เออ มหาวิทยาลัยนเรศวรอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกสัญลักษณ์เมื่อก่อนโลโก้เมื่อก่อนก่อนจะมาเป็นรูปช้างเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรเลยแต่ว่าเขาบอกว่าพอมันไปอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเช่นหัวเข็มขัดอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะสม
อืม อ่าเออจริง
อ่าก็เลยมีการเปลี่ยนเนาะแล้วก็เป็นตัวแทนของสมเด็จพระนเรศวรนะคะเขาบอกว่าสีต่างๆเนี่ยมันจะมีจริงมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีแสดสีแสดหมายถึงคุณธรรมและความกล้าหาญนะสีแดงหมายถึงสมเด็จพระนเรศวรและสีเหลืองหมายถึงพระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลกเนาะ
อ๋อ จังหวัดพิษณุโลก
อันนี้คือมหิดลเอ้ยเป็นเออเอ้ยเป็นเออเออไปมหิดลไป
เอแบคค่ะเพราะเป็นภาษาอังกฤษเพราะเป็นภาษาอังกฤษ
Truth Service มอเอแบก ไป มันมีความอินเตอร์อยู่
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้แบบอันนี้มัน อินเตอร์อ่ะเอแบกเอแบกเอแบกปะเนาะ
บูรพาหรือเปล่า เหมือนอันเนี้ย โอลิมปิกอะบูรพาค่ะมหาวิทยาลัยบูรพา
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
ซึ่งจริงๆคือพายัพ
อ๋อพายัพก็คริสเตียนเหมือนกันนี่หว่า
ซึ่งเขาเป็นคริสเตียนเขาก็มีโบสถ์เราก็เคยไปแล้วก็ไทยมหาลัยเขาถูกด้วย
เอ อ ผมไม่ได้ดูโลโก้เขาเลย
เออ
มอพายัพไป
อันนี้เหมือนกำแพงเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามันมีตัวเล็กอยู่อะไรเล็กๆพายัพไป
เอ้ยเหมือนเพชรบุรีอะ
ซึ่งอันนี้คือมหาวิทยาลัยพายัพนะคะก็อยู่ที่เชียงใหม่ เนาะซึ่งรูปวงกลมเนี่ยเขาก็จะประกอบด้วยวงเล็กๆสี่วงเป็นสัญลักษณ์ของมนุษย์วิทยาศิลปะและศาสนาข้างบนก็เป็นศาสนาตรงกลางเป็นคนเนาะอีกด้านหนึ่งที่เห็นเป็นเครื่องดนตรีก็คือเป็นพิณ
อืม
อ่า
ใช่ไหมก็แทนตัวแทนศิลปะแล้วมือเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของวิทยาการต่างๆเออก็คือเป็นเรื่องของความรู้เนาะแล้วด้าน
ค่ะ
ลึกซึ้งอยู่นะ
ล่าง ใช่ด้านล่างจะเป็นปณิธานของมหาลัยก็คือ Truth Service ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเขาจะเขียนว่าสัจจะบริการ
อ
อ่าเป็นปณิธานของมหาวิทยาลัยเขาคือพายัพนะคะโอเค
ืม โห จุฬาเหรอจุฬาเป็นอย่างนี้ปะ
ฮะ ชฎาเหมือนกัน
ถ้ากูผิดชิบหายเลยนะ มาลังสิต
มอม มออุตรดิตถ์ค่ะอันนี้เริ่มแล้วเริ่มอันนี้เริ่มไปแบบไกลนิดนึงมาอุตรดิตถ์เนาะ
อันนี้ต้องเป็นมอ มอปัตตานี นะไปตรงใต้มอปัตตานี
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
มหาวิทยามมหาวิทยามอหรือเปล่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไห เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อันนี้เหมือนจุฬาเลยอ่ะใช่ปะ
บีมันมีหินหินชัด
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮอเหรอมมอ
มอ
มอ มอคืออะไรอ่ะมอ่างแก้วมอ่างแก้ว
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เนาะ
จริงว่าเป็นมอมาแล้วก็ออ่างแบบที่ผสมกันเลยอยู่ในตัวเดียวกัน
อันนี้ก็คือเป็นอักษรย่อพระนามเดิมของสมเด็จพระบรมราชชนกเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชสงขลานครินทร์
โอเคค่ะ
ถูกต้องเนาะก็คือถ้าอ่านเห็นมอก็จะแบบถ้าแกะดูดีๆมันจะเห็นเป็นตัวหนังสือเนาะมอ
ชอบลนไงไม่ค่อยชอบแกะตั้งแต่ข้อแรกมาละ
อุ้ยยังไม่โผล่มาเลยเหรอเออขนลุกเลย
อันนี้ไม่ใช่กรมสาธารณสุขอะไรแบบนั้นหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมอเกษตรมาเยอะพี่ใบเอามากี่ข้อแล้วมอเกษตรเนี่ย
ราชภัฏค่ะเป็นราชภัฏทั่วทุกวิทยาเขตเลยอันนี้ราชภัฏเนาะ
อันนี้สองสี่โหเป็นร้อยปีเลยเหรอเกือบร้อยปีขอตอบไปเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ <laughs> ว้ายว้ายว้ายแรงอะไร
มีอะไรอีกม มรังสิต
มอแม่โจ้ตอบอย่างมอเชียงรายไป
พุทธพญานาคมอขอนแก่น
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
ที่เหมือนกรมสาธารณสุข
เหมือนมากมอเกษตร
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
พอพี่พูดแล้วแบบพอมองเขียวๆเออมอเกษตร
แล้วเขียวมาซะขนาดนี้เนาะสีเขียวๆแบบนี้แน่นอนก็ต้องเป็น
อ๋อเกษตรอ๋อเกษตร
เกษตรค่ะ ซึ่งอันนี้คือพระพิรุณทรงนาค
อ๋อ
อืม
แกฉันไม่ได้ตอบอันอื่นเลยอ่ะฉันว่ามันเกษตรแหละ
เขียวขนาดนี้เนาะอ่าและอันนี้คือเป็นรูปพระพิรุณทรงนาคนะคะพระพิรุณนี่แน่นอนพิรุณหมายถึงสายฝนเป็นเทพแห่งสายฝนก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเนาะก็เลยเป็นที่มาของสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ว้ายอันนี้หุยมันมันดูยากจังเลยอ่ะเชียงใหม่ปะ เออตอบเชียงใหม่แบบมั่ว
สีชมพูแบบนี้เออมอ มอหัวเฉียว
มอรังสิตอันนี้มอรังสิตใช่ไหมอันนี้มอรังสิตไปเออ
เอ้ยเยอะมาเลยเอ้ยเยอะมาเลยแล้วเมื่อกี้อะไรแล้ว มอลังสิต
มอรังสิตเฮ้ยเฮ้ย หนูใส่มาด้วยชุดวันนั้นอ่ะมีอันนี้โลโก้ใหม่มอรังสิตนะคะทุกคนฟ้าชมพู
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
อันนี้ไม่พลาด
รู้ไหมว่าที่มาเขาคืออะไร
คือเป็นนี่บ้าเจ้าของบ้านอาจารย์ดรอาทิตย์
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรูปพระอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะโลกุตระอันนี้จะเป็นเป็นในเรื่องของความเชื่อของศาสนาพุทธและอ่ะโลกุตระคือจุดมุ่งหมายอันสูงสุดของมวลมนุษย์ก็คือการบรรลุเหมือนความรู้แจ้งการบรรลุก็เป็นการบรรลุธรรมอะไรอย่างเงี้ยเป็นปัญญาที่ส่องทางให้การบรรถึงบรรลุธรรมขั้นสูงสุดส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นรูปดวงอาทิตย์อ่าก็คือเป็นเรื่องของการส่องแสงสว่างมายังมวลมนุษย์ต่างๆเป็นเรื่องของพลังงานเนาะค่ะอันนี้มหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยเขาเองก็ต้องให้คะแนนเขาไปค่ะ
ใช่
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหว
เป็นยังไงบ้างกับ challenge ในวันนี้
สนุกดีนะมันได้รื้อฟื้นนิดนึงแล้วก็นุกตื่นเต้นกับหลายอันอยู่ อย่างเช่นช้างที่เต็มไปหมดเลย
ไม่
เฮ้ยอันนี้ก็ช้างเมื่อกี้นุกไปถึงช้างเอราวัณเอาอันนี้ก็ช้างอีกแล้วว่า
เพิ่งรู้ว่าแบบมหาลัยมีช้างเป็นโลโก้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วนี่เชื่อว่าต้องมีอีกหลายมอที่เป็นช้าง
ใช่ไหมทางภาคเหนือส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือเนาะ เป็นไง
สองคะแนนเอาตรงๆป้ารู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยที่เราทายมาหมดแล้วนะพี่ใบแต่เราไม่เคยรู้แบบโลโก้เขาเลยอะ
สถานที่มีไทยได้เยอะมากนะเว้ยมหาลัยอะเออ
พอเราเห็นแบบอย่างเช่นแบบภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ไงแต่พอมาโลโก้ตายเลย
เหมือนเราไม่เคยได้ไปสนใจโลโก้เขาใช่ไหมแต่เอาจริงๆพอพูดมาคือรู้จักหมดเลย
เราเคยทายมาหมดเลยซ้ำอันเนี้ยเออมาหมดแล้วว่า
ผมชอบทายโลโก้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
คืออย่างนั้นมันก็ใกล้ตัวแล้วมันก็ง่ายกว่าอันนั้นเยอะเลย
พอเป็นอะไรที่มันผ่านหูผ่านตา
แล้วตอนวัยรุ่นเราก็ มีเพื่อนอยู่หลายมอด้วยไง
อ่าเออใช่
เคยไปนู่นเคยไปนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็พอมีชื่อในคลังสมองหรือว่าพอคุ้น
หรือ หรือเป็น location ที่ถ่ายหนังถ่ายละครมันก็มหาลัยมันก็เวียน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 กันน่ะ
มันจำได้
ใช่
แต่เอาจริงๆอ่ะเวลาที่ไปตามจังหวัดต่างๆเราก็ไปถ่ายงานเนาะ
เออก็เวียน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 
ดีพี่ดีดีดีหนูชอบหนูชอบเพราะว่ามันแบบได้รู้จักกับมหาลัยบางที่บางที่เราก็แบบคุ้นบางที่เราก็แบบอ้าวอันนี้คือมอนี้หรอแล้วบางที่ก็เซอร์ไพรส์เช่นบุรพาเป็นภาพไฟอ่ะ burn burn
เออไม่เคยเห็น
ไฟหรออะไรอย่างเงี้ย
เป็นกนกเปลวเพลิง
กนกเปลวเพลิง
เออซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันบางอันเนาะ
คือจะบอกว่าถ้าเรามีสติคิดดีๆอ่ะมหาวิทยาลัยที่ top top ของเมืองไทยอ่ะมาหมดและถ้าสังเกตดูดีๆพวกสัญลักษณ์คือจะมีเขาจะสื่อความหมายหมดเลยคือมันสามารถลิงก์ไปได้ นั่นแหละแต่ว่าแบบด้วยความที่มันจับเวลาเลยไปคิดถึงมออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ตื่นเต้น
มันก็ไม่แปลกเพราะว่าหนูจบจากที่หนูบอกไงหนูจบจากวอชิงตันดีซีเลยจบที่เม็กซิโก
เราไม่ได้เรียนที่ไทยเท่าไหร่ไง
ใช่ลองเอาของต่างประเทศมาให้หนูทายสิ
อ่ะได้เดี๋ยว อี พี หน้าน้องเป็นมหาวิทยาลัยต่างประเทศ
หนูได้หมดอยู่แล้วแหละ
เออมันดีมากก็น้องสาวเธอค่ะ
หรอ
บอกอุ้ยอันนี้มหาลัยหนูและราชภัฏ
อ๋อถึงว่าออกไปละมั่นว่าตัวเองได้เยอะ เอาอะไรขนาดนั้นน่ะมาหายตัวเองจำไม่ได้เลยบี
รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวจะท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้อง